สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น FORD FIESTA นะครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้ง Smart Gauge นะครับ เลือกเป็นรุ่น LUFI XF เมนูภาษาไทยนะครับ เป็นเกจของ LUFI THAILAND นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นรถของคุณลูกค้านะครับ ก็เป็น FORD FIESTA นะครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับเนี่ยอย่างที่อย่างที่เรียนไปนะครับ เลือกเป็นเกจวัดรุ่น LUFI THAILAND XF เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเกจทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ FORD FIESTA คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากการสตาร์ทรถนะครับ พอเราสตาร์ทรถนะครับอ่าแบบนี้นะครับ ตัวเกจนะครับก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะครับ เป็น LUFI THAILAND ยินดีต้อนรับแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเราสามารถที่จะนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับของรถนะครับของตัวเกจได้หลากหลายนะครับ หน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนิดนึงนะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น LUFI THAILAND XF นะครับ เมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวดูนะครับนะปุ๊บนี่นะครับ เมนูภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับทำให้เรานะครับใช้งานเข้าใจได้ง่ายนะครับ เข้าเมนูต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถที่จะเลื่อนอ่ามาค่าต่างๆ ได้แบบนี้นะครับมาดูกันครับหน้าจอนะครับ ก็จะมีหลายหน้านะครับสำหรับเกจ LUFI ตัวนี้นะครับ คือตัวเกจจะ smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับอ่านี้เลยนะครับ ก็สามารถกดปุ่มนะครับ ด้านหลังเปลี่ยนหน้าจอนะครับ ได้หลากหลายใส่โลโก้นะครับของรถเราได้นะครับเป็น Ford อ่าอันนี้เป็น FORD FIESTA ก็ใส่ Ford ให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของแบตเตอรี่หม้อน้ำอยู่ที่ เก้าสิบ ความเร็วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเข็มวัดรอบนะครับอ่าหน้านี้จะเป็นค่ารวมนะครับ จะบอกทั้งหมด เก้า ค่านะครับ ในหน้าจอเดียวเลยนะครับ ก็สามารถเลือกค่าต่างๆ ที่เราต้องการดูมาวางได้นะครับ ลูกค้านะครับให้เราตั้งเป็นนะครับ ความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ อากาศนะครับ แล้วก็หม้อน้ำแบตเตอรี่นะครับ ปริมาณน้ำมันคงเหลือในถังนะครับออยู่ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับและระยะเวลาที่ขับรถนะครับ แล้วก็ระยะทางที่ขับรถนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้แบบนี้นะครับ ตัวเกจก็ไหลลื่นนะครับ smooth ไม่ delay แบบนี้นะครับอ่านะครับ สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับหน้านี้ก็สวยครับ เป็นหน้าใหม่นะครับ แบบนี้นะครับนะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปตั้งค่าเตือนต่างๆ ได้แบบนี้นะครับเกจ LUFI THAILAND นะครับ ชิปไลท์ตัวนี้นะครับ จะแถมให้ฟรีนะครับ เมื่อซื้อสินค้านะครับ ส่งให้ถึงบ้านหรือมาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ชิปไลท์เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันทำหน้าที่อะไรนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิน้ำตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ ผมจะลองนะครับ เลื่อนนะครับ เลื่อนอุณหภูมินะครับ ลงมาให้น้ำนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เพื่อจะเป็นการ test shift light นะครับ แล้วก็ test เกจด้วยว่าเตือนยังไงผมตั้งเตือนที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ shift light จะทำงานทันทีนะครับ พร้อมตัวเลขแจ้งเตือนของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ จากเดิมเป็นสีขาวนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และแจ้งเตือนเราที่ เก้าสิบเอ็ด องศาแบบนี้นะครับ shift light จะติดให้นี้มีเสียงด้วยนะครับ เตือนทุกหน้านะครับ เราอยู่ที่หน้าจอไหนนะครับ เกจเขาจะเตือนทุกหน้าเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ หน้ารวมก็เตือนนะครับ หน้านี้ก็เตือนนะครับ และหน้านี้ก็เตือนเหมือนกันด้านบนนะครับ และหน้าสุดท้าย ก็เตือนเช่นกันแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะทราบก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ระบบน้ำของรถเรามีปัญหานะครับ เราจะได้จอดรถนะครับ เพื่อตรวจสอบระบบน้ำนะครับทำให้เราไม่ต้องมาเสียค่าซ่อมนะครับ ในเรื่องของฝาสูบโกงอะไรซึ่งทำให้เราเสียเงินมากมายนะครับ เพียงเราติดตั้ง โอ บี ดี ตัวนี้นะครับ จบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้อง ตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เสียบปลั๊กของ โอ บี ดี นะครับ เข้าที่พอร์ต โอ บี ดี ของรถก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านะครับ สวยๆนะครับ ประกัน สาม ปี เมนูภาษาไทย แถมไฟ shift light นะครับ แบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งเกจนะครับ LUFI นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ติดต่อได้นะครับ ที่เพจ Facebook ชื่อ OBD Shop นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop มีบริการติดตั้งเก็บสายให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์กว่า สิบ ปีนะครับ ที่เราทำเกจวัดมานะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ วันนี้ขอจบรีวิวนะครับ เกจ LUFI THAILAND XF เมนูภาษาไทย รับประกัน สาม ปี แถมไฟ shift light ให้ฟรีตัวนี้นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ในรถ Ford Fiesta ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ